ท้าวเวสสุวรรณ มหาเทพแห่งขุมทรัพย์ มหาเทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย วันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคม 2566 ขอเชิญร่วมบวงสรวงเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณ พญาศรีสัตตนาคราช ณ วัดบ้านหมากมี่ ตำบลกระโสบ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ท่าน กับมหาเทพแห่งขุมทรัพย์ มหาเทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย บวงสรวงโดยบัณฑิตพราหมณ์แจ็ค ณรงค์ฤทธิ์ รำบวงสรวงถวายเสียงโดย ศิลปินแก้วเพทาย วันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคม 2566 ณ วัดบ้านหมากมี่ ตำบลกระโสบ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป จึงขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกท่าน ร่วมพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ พญาศรีสัตตนาคราช โดยพร้อมเพรียงกัน ร่วมบวงสรวงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ผู้มีจิตศรัทธาที่มีความประสงค์จะเป็นเจ้าภาพโรงทาน สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 094 384 0762 094 384 0762 จึงขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกท่าน ร่วมบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ พญาศรีสัตตนาคราช เทพเจ้าแห่งขุมทรัพย์ เทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย โดยพร้อมเพรียงกัน